สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ผมมีคลิปอยู่ชุดหนึ่งเก็บโรงหนังเก่าทั่วประเทศไทยนะครับ ก็มีโรงหนังหลายที่นะครับ นี่คือที่ ลพบุรีครับ
มีมีโทรศัพท์ไหมครับเดี๋ยวเปิดไฟมืด <laughs>
เขาเปิดให้แต่เขามองปลั๊กไม่เห็น
นะครับที่ลพบุรีนะครับ
ค่อยๆเดินนะ
ครับผม
นั่นแหละไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
ครับตรงนี้คือ
แสงไม่ได้
มาลัยราม่านะครับมาลัยราม่า เคยเป็นโรงหนังที่ดังที่สุดในลพบุรีนะครับ
ระวังรูซ้ายระวังรูซ้าย
ระวังพื้นนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นที่อยู่ของลิงครับ
นะครับผม
ระวังเด้อใครใส่เท้าแตะพี่แจ๊คอ่ะ
นี่เข้ามาครับ เหมือนมีเสียงลิงหรือเปล่า
ข้างในมันจะโล่ง
นี่ครับอดีต
มากเลย
อดีตโรงหนังนะครับระวังสายไฟนะครับ
ลองสายไฟนะครับผม
นี่ครับ
ข้างในมันโล่งครับดูครับ ระวังนะ
ข้างบนนะครับลิงนะฮะ
ปูนะพี่แจ๊คระวังนะ
ลิงเกาะอยู่โครงฝ้าเพดานเก่านะครับ โอ้นุ่น ลิงฉาย นี่ครับกลายเป็นดงลิงครับอันซีน ลพบุรีนี่คือเวทีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนอกจากเป็นโรงหนังแล้วทำหน้าที่เป็นเวทีด้วย ปกติโรงหนังทั่วประเทศเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปเป็นที่จอดรถบ้างแล้วก็เป็น สนามแบดบ้างแต่ว่าที่นี่เนี่ย เขาใช้การทำเป็นยกปูนเลยนะก็ เลยเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นยากบางที่เนี่ยเขาทำเป็น ยก เป็นโครงไม้นะครับอัดตัวที่นั่งเนี่ยก็เลยทำง่ายแต่ที่นี่เนี่ย เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ก็เหลือแต่อดีตความรุ่งเรืองนะครับก็ถ่ายมาให้เห็นนะครับสำหรับ คนรุ่นเก่ารุ่นแก่นะครับของเมืองลพบุรี นะครับคนที่เคยอยู่เคยได้ผ่านประสบการณ์โรงหนัง มาลัยราม่านะครับ สุดยอดเลยครับ นู่นนะครับลิง เป็นบ้านลิงแล้วครับเสียงตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยคือลิงวิ่งอยู่ในท่อระบายอากาศครับ มาลัยราม่าครับผมถ่ายนี่ปี เดือนเมษายนสองห้าห้าเก้าครับสองศูนย์หนึ่งหก ก็เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมา ฝากกันครับนี่จากลพบุรี